โอ้ไปอาบน้ำหนองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าหามาเลยบ่
หักมา หามาเพิ่นหักมา
อืมฮึเอาบัดนี้น่ะเคลียร์ดินลงคืนบ่นะพ่อ
เกี่ยวไว้ก่อน
โอ้โด
มีกำลังใจแล้วพวกใหญ่เพิ่นนั้นเงินคำเพิ่นก็มาช่วยเหลือเพิ่นมัน
โอ
เพิ่นเป็นวงกำลังใจ้ให้
ป้าให้ติปเป็นพิเศษเลยบ่นะพ่อ
พวกช่าง วิเศษเลยเพิ่น
นี่โอ้ยสำบายเพิ่นมีกิบมีอีก
โอ้
เฮาชมเชยเพิ่นสนับสนุน
โดยโดย โอ้ กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวเด้อ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางเฮาก็ ได้เข้ามาหาน้องแดงเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็คือตอนนี้เฮาก็เข้ามาช่วงอ่ะค่อยค่ำยามแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือเฮาก็ผ่านมาอ่า จากบ้านน้องหลานน้อยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้มาแวะหาน้องแดงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้ามาบัดนี้ก็ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ถือว่า ป้าตั้งวงกบ เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าโต โอ้ อ่าสำบายดีเด้อทั้งพ่อทั้งสางเบิดจุกูจุคนโดยสำบายดี อ่าโต
อย่าไปเอ อ
ตั้งวงกบไว้แท้นี่เนาะ
เออ
<laughs>
แล้วแหละ
โดย
ทั้งกอทั้งยังแล้วแหละ
โอ้แล้วมื้อนี้เลยบ่พ่อโอ้เฮ็ดสามคนบ่
แมน
โอ้ โดยโดยโดย อ่า โอ้อันนี้ก็สร้างอนานเฮือนโดยเฉพาะบ่สาทางนี้นะ โอ้สำบายดีเด้อทางนั้นเด้อโดย อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเข้าห่มก่อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่าพุ่นน่ะ ตั้งวงกบเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออสบายดี
<laughs> อืม
มามือใหญ่มันจะเห็นคนมุ่งไปแล้ว
เด้อ <laughs>
อะไรสู้ๆเจ้าตอกตีนทำไม
ป้ากว้างคักอีหลีเนาะห้องน้ำน้องแดงเพิ่นใหญ่คักอีหลี
น้ำจิ้มจิ้มตีนตีนตีนมัน
<laughs> อ่าโตเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางหลังพ่อแม่พี่น้อง
สองคูณสองห้า งามของน้ำนะ
เท่าใดก็พอ
สองคูณสองห้า
โอ้สองคูณสองห้าโอ
ทั้งนี้สอ้งเมตรทั้งนี้สองห้า
โอ้ว้า
งามงามงาม
คักเนาะอันนี้เนาะ ใหญ่คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ก็น่าจะเป็นบานประตูเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นทางหลัง ของน้ำเพิ่น อึบอึบ ป้า ก็มื้อนี้บ่นี่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้ตีนาย
โอ้โต อ่ะสบายดีสาวไล
อ้าวสบายดีสมุกละวัน
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดีสมุกละวันกันเนาะ
โดยสบายดี
มากันคือเก่าเฮา
โดย
โดย
อ่า
พากันเดินทางมาแต่บ้านเราพุ่นเนาะสามมุกเนาะ
โดย มาไกลขนาดเลยเนาะมากะเขามาหาน้องแดงเพิ่น
มาแต่บ้านเราแล้วก็ซัดมาหาน้องแดงเลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย
พากันมาแต่ไกลมานี่
โดย อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโซนทางนี้กะอ่าบานประตงประตูห้องน้องดงน้องแดงเนาะ อ่าสำบายดีเด้อทางนั้นเนาะทางในนะ <laughs> เออเบิ่งเดี๋ยวทางสมุกตะวันสิพาเขาไปเบิ่งน้องแดงเพิ่น อ่า ป้าหลายแท้นี่สบายดีเบิดสุขุสุคนเด็กน้อยสบายดีป้าลุง อ่าโต ใช่อะนะ สบายดีเด้อทางน่ะ
สบายดี
โดยอ่าเฮ็ดหยังอะนะ
เต้าพูดที่สุด
อ่าตำแจ่วกินชม อืม อ่าผมพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็สิได้อะขึ้นมาเบิ่งน้องหนูแดงเพิ่น อ่าน้องพาอ่าน้องพามีลงมือเองนะบ่นี่ล่ะ
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดบอนเกาะอันนี้เพิ่นไว้
โดย อ่าเบิ่งเบิ่งเด้อขอข่าวหน่อยเด้อ
โอ้ย
อ่าโตสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
อือคือแต่งตัวผู้งามแท้ๆมื้อนี้ฮะ ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าที่นอนก็ไม่เอียงก็ไม่เบิดเลยบัดนี้ ของน้องสาวหนูแดงเพิ่น <laughs> อ่าเครื่องสำออกสำอางก็ครบสุด แล้วล่ะบ่บัดนี้ล่ะ อืม ป้าพัดลมก็มีครบเลย ของน้องหนูแดงบ่
โดย
โอ้ดีใจบ่ ป้าสิมีพัดลมใช้แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> กินข้าวกินน้ำได้
ตำบักหุ่ง
กับตำบักหุ่งว้าว
ย่างเอาเอานะก้อยไม่อาย
เอาพ่อแห่ไอ้พามีแน่ เออ ป้าเฮ็ดหยังบัดนี้ล่ะ
แป้งอันนี้ให้เพิ่น
โอ้ โอ้แปลงดอดไฟ
เกาะมาพี่
เอามันมากับอันนี้บ่
แม่น
โอ้คือเฮ็ดคักแท้นี่เนาะ
พัดลมน้ำ
โอ้ มีทั้งพัดลมแล้วก็ทั้งดอดไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตัวอ่ะสัตว์เอ้ยก็ขอตัวลงไปพุ่นก่อนเนาะอ่ะสำบายดีน้องล่ะ โดย <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าห้องเพิ่นก็โอ้ สวยสดงดงาม อ่า
กาแมว
อ่าโตสหายกะเต็มปึ้งอันนี้แก้เสือคือนักเลงเถอะเฮ้ย ฮะเขียนนักเลงแท้ <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ต้นไม้ต้นตอกก็มาพร้อม อ่าโธ่ ก็ถือว่าป้าประตูหน้าต่าง ของน้องหนูแดงก็ถือว่าโอ้คักหลายพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะ อ่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอบไหมตอบมันจะมันอยู่ จะมันจริงบ่ จริงบ่ได้มันบ่อยู่ เอาตัวไหนเนาะตอบมันไหมตอบตัวมันไง มันอยู่ ตอบรับปิดเงา เดี๋ยวที่บนมาที่
ไปเลย
ไปไปไหน
ไปข้างนอก
ไวเนาะ <laughs> เฮ็ดมื้อนี้ สิแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า มื้ออื่นก็น่าจะเป็นมุ้งได้นี่เนาะพ่อ
นี่ต้องสาบอื่น
เด้อเด้อเด้อ อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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 บ่เอาเอาเอาหัวลงหุ่นได้ช่วย เออมันบ่ถึง
อ๋อสำบายดีเด้อ โดย มานำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
น้ำเดี๋ยวก็หาน้ำแดง
โดย
สบายดีเด้อ แผนกหนึ่งเนาะ แผนกอาเข้ามาเฮือน
ใครแน่แต่ช่วงบ่ายเนาะพ่อเนาะ <laughs> คันช่วงเที่ยงนะป้า แดดแด่นี่ <laughs> อ่าเด้อ
มาเอามา
ฮ้อนแดดบ่ให้เว้าแล้วนี่
ตัวนี้ไว้ก่อน บ่ก่อตัวนี้ไว้ก่อน
ก็ถือว่าทางอาพ่อเพิ่นเฮ็ดก็ถือว่าไวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าสองคน
เมื่อวานนี่เพิ่นเทคานมา
เลย
ตั้งบนเรียบร้อยเลย
<laughs> คันมาค่ำกว่านี้นะคือสิแล้วกว่านี้อีกเนาะ เลย เออ
นี่เพิ่นก็ว่า
อ่าโธ่ อืม น้ำเพิ่นเอาน้ำมานี่นี่บ่นี่พ่อ
โอ้ยโอ้ยน้ำน้อง
โอ้ไปเอาน้ำนองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าหามาเลยบ่
หามาเพิ่นหามา
อืมฮึ
บ่มีแต่เฮา
หามาทีเล็กทีน้อยโอ้เมื่อ
โอ้
ทางเข้า
เอาเข้ามาเข้าเออบอกว่านี่
โอ้ยตัวนี้นะ มันเป็นช่วงมาแงน
อ๋อเป็นช่วงมาเองบ่
เออ เจ้าเห็นบ่โรงเรียนอยู่ในบ้านน้อยนะ
อืม
เขาเจ้าส่งไปนั่น
ง่ายแบบคนไทยเขาจบ
เอาบัดนี้น่ะเคลียร์ดินลงคืนบ่นะพ่อ
โดยเคลียร์ไว้ก่อนจะดึงขึ้น้
โอ
ลงป้าเนี่ยมันแจ็บวะ
โดยโดย ให้มันเจ็บ
โดย
โอ้ อันนี้แม่นบานประตูห้องน้ำบ่นี่พ่อ
ตัวของน้ำมันยังไม่ได้ใส่
โอ
ไปป้ามันก่อน
้ โอ้
แล้วก็เปลี่ยนสร้างไปเลยแล้วใช้สร้างอัน
เก่า เพิ่นมาเปลี่ยนอยู่
อืม <laughs> บัดนี้ก็สิได้ครบเบิดแล้วเนาะพ่อเนาะทางเฮือนทางห้องน้ำเออดีใจบ่พ่อ
เออดีใจแล้วว่ะ มาขึ้นก็แล้วว่ะ
<laughs> โล่งแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เออ
มาขึ้นก็แล้วแล้วว่ะ นั่นแต่หอน้ำบัดนี้หอน้ำใกล้แล้วบัดนี้ก็
โดย เพราะว่าเฮือนพ่อนี่อยู่ตามทงนาเนาะเวลาท้องเสียท้องหยังน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่อยากคิดสภาพ
มันทางน้าเนี่ยก็ไม่ได้ไปว่าเพิ่นให้เขาจะร้อนว่ะ
เออ <laughs> เข้าแต่ดอนเนาะ เอ้ยดอนกับดอนใกล้นั่นของใครพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะดอนบ้าเกะกะเถือกหาท้องเสียเนี่ยโอ้ยตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย นอนไกลร้อนกัน
โอ้ยก็ดีแล้วดีแล้วเนาะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะพ่อเนาะโดย
แห้งแล้ว แห้งมันเว้ย
<laughs> โดย ก็สู้ต่อไปเนาะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้ส่ำนี้แล้วก็โอ้ก็ถือว่าโล่งมกโล่งใจหลายเลยเนาะพ่อเนาะก็ดีกว่าอาสภาพเก่าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ทองน้ำนี่แล้ว โดยโดยโดย
<laughs> ห้องน้ำเพิ่นก็ถือว่าห้องใหญ่แล้วก็โอ้คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อาโตหาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องเดียวเนาะ
เออห้องเดียว
<laughs> ห้องเดียวก็คักคือกันพ่อเอ้ยเนาะมันจังโล่งใหญ่มันนะ
ห้องเดียวพอที่เอา เอาคนทางนี้อย่างนั้นมา
โอ
มาตั้งน้ำไปหันบัด
้ โอ้เฮ็ดเป็นกระถางอะบ่
โดยเพิ่นได้อ้อมเพิ่นอ่างอ่างน้ำ
เพิ่นบ่ให้อ้อมอ่างน้ำบ่
โดยเพิ่นตั้มให้เว้าว่าตั้มสร้างให้เว้า
โอ้เอาตามช่างเพิ่นบ่
โดยตั้มสร้างตั้มเพิ่นเว้ามันนี่แหละ
เอาแล้วทางทางนั้นได้แล้วบ่สะทางน่ะ
ยังทางเพิ่นว่า แล้วนี่แหละจะมา
เออแล้วเพิ่นยังสิเอามาอยู่แม่นบ่
โดยจะมาอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กั้นอันเป็นห้องใส่น้ำเนาะเพิ่นใช้เพิ่นให้ใช้เป็นทางเอาเนาะ
โดย ใช้ใช้ไปใช้ไปทางเอาว่ะ
อืมอืมๆเอาบัดนี้หันบ่แล้วอันพ่อสิกั้นเอาบ่นี่นะไร่นานี่นะเพราะว่าเฮ็ดในไร่นานี่นะ
โดยเออไปสกันน้ำบางนี่แหละมัน เอาบางนี่แหละเป็น
เออ โดยเฮ็ดคันใหม่เนาะพ่อเนาะ
ให้ใหม่ไปแล้ว
เออ
เฮ็ดไปนี่แหละตามนี่เลย
โดย โดยก็ดีคือกันเหมาะเจาะได้ล่ะพ่อเฮ็ดอยู่อันหลังบ้านเนาะ
เห็นหลังบ้านนี่แหละ
เออ โดย
เฮ็ดน้องเฮ็ดน้องบ้านไปบ่บ่ไปได้ว่ะ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่า
ไปบ่จะคักนะว่ะ
อ่าหั้งเทื่อเว้าบ่ได้เนาะอนาคตเนาะพ่อเนาะเทื่อได้ปลูกเรือนปลูกซานได้ในหั้นเนาะ
โดย อนาคตแนวที่ไปทางทิ้งเด้
โอ้แนวมันแล้วเว้าเนาะ
มันเที่ยวไปมาไปมาแล้วก็สี่เมตรห้าเมตรไปกันมี
เออแม่นแล้วเว้า <laughs> เออดีแล้วดีแล้วพอเหมาะเจาะแล้วเฮ็ดอยู่นี่เนาะหลังบ้านพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
มันไม่ได้ว่ะ โดยโดย
<laughs> เฮ็ดคักแล้วบาดนี้
หลังบ้าน
อ้าทางลูกก็ดีใจนำเด้อพ่อเด้อเนาะ
โดยคักแล้ว ใจขอบใจโดย
<laughs> ความฝันก็สิเป็นจริงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> โอ้ ก็ถือว่าคักหลายเนาะ <laughs> โดย
หักแล้วหักแล้ว
โอ้บ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยเนาะพ่อเนาะ
โดย ไม่ได้ขึ้นได้พันดอกว่ะ
<laughs> บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยเนาะ
โดยสร้างสามคนสร้างนี่เลย
เออ โอ้สามคนเลยติ
โดยสาม
ก็ถือว่าทั้งพ่อเพิ่นเฮ็ดก็ไวเนาะ
โดยไว้แล้ว
<laughs> แบบว่าแบบสามัคคีกันบึ้มบั่มบึ้มบั่มอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ
คนเอาทอแล้วมือเดียวนี่นะ
มื้อเดียวบ่
โดยมือเดียวเลย
เพิ่นขุดนี่ได้
ทุกคนทุกก็ลง
อ๋อทั้งขุดทั้งเอาลงมื้อเดียวเลย
โดยมือเดียวเลย
ป๊า โธ่ทั้งๆที่ดินน่ะบ่แม่นว่าดินอันอ่อนปานใดเด้อทุกคนมีดินแร่นำเด้เนาะ
โดยแข็งกันแล้ว
<laughs> ก็ถือว่าทางอ่าพ่อเพิ่นก็อู้
มันแข็ง โดยบอกได้ใจว่ะ
ถือว่า โดยก็ถือว่าแบบสร้าง ห้าจี เนาะพ่อเนาะ
โดยโดย
เออ <laughs> สร้างไวพ่อแม่พี่น้องก็ไปเฮ็ดอยู่ไสก็แบบนี้ไผก็มักได้พ่อเอ้ย
ไว้ โดยมักเลย
เพราะว่าหยังแบบว่ามันว่องไวทันใจได้ใช้ไวหั้นนะสะดวกสำบายเนาะ
โดย
<laughs> โดยคันคือเฮ็ดก็แบบปุบปับปุบปับปุบปับเลยเนาะ
ไว้ มันเป็นไว้ว่ะ
เออ โดยโอ้ยเอาไคแน่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดบดแต่บัดนี้ <laughs> โดยอ่ะซั่นก็ลูกขอตัวเด้อพ่อเด้ออ่ะสำบายดี
โดย โดยโดยอ่ะ
<laughs> โดยโดยโดย <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเด้อ พ่อเป็นคนสร้างในบ้านนี่บ่
อ่านี่แหละ
โอ
โคก้น้อย
ฮะ
มาโคกน้อย
โคกน้อย โอ้ บ้านโคกน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสร้างอันมาบ้านโคกน้อยเบิดสามคนเลยบ่น่ะพ่อ
โคกน้อยสามคนนี่แหละ
โอ้เบิดสามคนเลยเนาะโอ
อืมพอกับ้ลูกขอให้ลูกชาย
พ่อลูกเขยลูกชาย โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอ้ ครัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียว
<laughs> โอ
<laughs> เห็นน้ำกัน
้ คักแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เออ เพิ่นก็ อ่ะ ตกตื่มตัวนี้อีกเนาะก็ถือว่าคักแล้วบัดเนาะเวลาฝนตกฝนหยังก็คือสิบ่ย้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ทางอ่าพ่อเพิ่นก็เฮ็ดอ่าเรือนน้องหนูแดงเพิ่นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต้องมึงครึ่ง
หาก็ได้สองมื้อบ่เออ
เอาประกันสี่มือบ่แล้ว
เออ
พันเปอร์เซ็นต์เลยสี่มือ
เรียบร้อย
คือว่าสี่มื้อน่ะพร้อมใช้งานเนาะ
เรียบร้อยเลย
เออ
เรียบร้อยโอ้
ใช่ก็ให้ต้องทาง
โดยโดย รวดเร็วให้พี่น้องเนาะ
ใช่ก่อนทางเปิดก่อนได้
สร้าง อ๋อต้องทดสอบก่อนบ่
โอ้ต่อ
แนวมันน่ะเว้าเนาะ
ทางต้องเปิดก่อน
โดยพอได้มีปัญหามาก็พอได้เออทางเพิ่นแก้ไขให้ทันเวลา
ว่า บ่มีปัญหาทาง
เกิดหยังขึ้นก็พอได้เพิ่นแล่นมาเบิ่งให้เนาะ
ทางทีมงานนี่บ่มีปัญหาถามติดขัดตอนไหนไปบอกได้
โอ
พ่อมาแก้ไขให้เนาะ
้
โดยโดย
คักเด้ถือว่าสร้างพ่อนี่แบบว่าเฮ็ดไวอีหลีลูกว่ะโอ้ว่องไวทันใจแล้วก็ทันได้ใช้ไว
คืบหน้าไปแต่ละมื้อเนาะ
<laughs> โดยว่องไวดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อวานในเทคานมามันนี่ก็ตั้ง
โอ้ย
อืม
วงกบ
ถ้าคนถ้าคนบุคุดลุมยังหายก็แกนี่โยนหาย
มื้อนี้ยันได้มุ้งเนาะพ่อเนาะ
เรียบร้อยแล้ว มันคาคุดหลุมคือ
โดยโดย
<laughs> อาโต ใครแน่แล้วบัดนี้ช่วงบ่ายมันบดแล้วบัดนี้
มีกำลังใจแล้วผู้ใหญ่เพิ่นนั้นเงินคำเพิ่นก็มาช่วยเหลือเพิ่นมัน
โอ
เพิ่นเป็นวงกำลังใจ้ให้
ป้าให้ติปเป็นพิเศษเลยบ่นะพ่อ
พวกช่าง พิเศษเลยเพิ่นจ่ายแล้วอยู่ในเพิ่นให้แล้ว
อ๋อสมพ่อจังพ่อเฮ็ดแบบปุบปับ <laughs> สมพ่อจังแบบว่า
อืม ไปเฮ็ดที่ไสคือกัน
เป็นใจกัน้เพิ่น
โอ สู่แดดสู่ฝนเนาะ
เพิ่นมีน้ำใจ
น้ำใจแล้วเพิ่นก็
อ
บ่ว่า
เออืเพิ่น
ม
ใช้เพิ่นก็
มีใจบุญแล้วเพิ่นก็ให้
เบิ่ง
เพิ่นเห็นใจเพิ่นบ่งมาให้เลย
โดย บ่แบบว่าเบิ่งกันเนาะแบบว่าไวดีเด้
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเขาฮอดยามเพิ่นย่อเพิ่นย่อเอง
พ่อเฮ็ดนะ เออ <laughs>
บ่ได้เพิ่นบ่ย่อเฮาก็ถือของมากิน
โอ้
นั่นนะ
แล้วเคยมีงานที่แบบว่าเพิ่นบ่ย่อข้าวอยู่บ่ซะพ่อ
มีอยู่
เคยเคย
มีอยู่บ้านเฮามี
โอ้มีเนาะเออ
บ้านเฮาเองคำว่ามันอยู่ใจก็บ่มีเนาะคำว่าบ้าน
บ้านเฮาเองแหละ มี
โอ
มี
อืม้
บ่ได้
โดยโดย
เขาบ่ย่อเฮาก็
กินข้าวน้ำก็มีเทื่อ
ถือเขาเฮาไปก็กินเขาเองนะ
ข้าวน้ำก็ยังบ่ได้กินบางเทื่อทางบ่อนก็ได้เขาจะปวดหัวพู้นแล้ว
อ้าวสร้างว่าแท้
น้ำเฮาก็ถือไปที่เฮือนเฮา
โอ้
เพิ่นเอามาให้กินเฮาก็กินนะ
โอ้คัน
เฮาก็บ่ว่าเฮาก็บ่ถามกิน
โอ้
ถ้าบ่ได้เพิ่นเห็นใจเฮาห้อยเอ็มน้อยไปปอกฮอดเพิ่นจ่ายโลด
เออ <laughs> โดยเออ
มันเป็นแต่คน
ก็ถือว่ามางานนี้ก็ถือว่าโชคดีหลายเนาะพ่อเนาะ
ก็ดีหลายอยู่
เออ
โดยก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อ่ะโอ
ธรรมดา
มางานตัวนี้
้
เพิ่นก็สนับสนุนแฮงหลายขนาด
เฮาบ่บ่แม่นค่อย
โดย
บ่แม่นค่อยย่องดอก ค่อยไปรับงานหลวงนี่แฮงกระเต็ก
โอ
บ่มีหยังเอาเงินก็ยากอันนี้โอ้ยสำบายเพิ่นมีติบนี่อีก
้ โอ้
เฮาชมเชยเพิ่นสนับสนุน
โดยโดย โอ
อืม้
โดยโดย
งานหลวงค่อยก็ได้รับมาแล้ว
โอ้พ่อหั้นไหน
อืม
โอ้
มันเฮาเฮ็ดแล้วมันเบิกไปเอาเงินก็ยากก่อนอยู่หั่นอยู่นี่อยู่นะ
โดย เออฮะ
หมอนี่ง่ายกว่า
โอ้
เอองาน
คันไปแบบนี้คักกว่าเนาะพ่อเนาะ
เออครับครับครับ
อ่า <laughs> โดยโอ
โปรโมชั่น้เพิ่นก็เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นก็เบิ่งเฮาเด้
โดย
เพิ่นก็มีน้ำใจให้เฮาเฮาก็เฮาก็ดีใจ เฮาก็ภูมิใจนะ
โดย ผู้อันผู้ให้เฮ็ดก็ดีใจคือกันเนาะเพราะว่าหยังแบบว่างานมันทันใช้เนาะ
เออ เออ
บอกไว <laughs>
เฮาเฮ็ดให้ละเอียดโลดบ่ได้บ่คักให้บอกกัน
โอ้
ก็บ่ให้มาเว้านำหลังโอ๊ยคุณเฮ็ดให้เฮาบ่คักแนวนั้นแนวนี้
โดยแม่นแม่นแม่น
เฮาบ่ให้เว้า ให้บอกกันตอนเฮาเฮ็ดนะ
โดย <laughs> จะได้แก้ไขงานทันเนาะพ่อเนาะ
เนาะ
<laughs> โดย
เออ
<laughs>
เฮาเฮ็ดแล้ว
โดย
หมู่จังให้แก้เดี๋ยวลำบากได้
โดยแม่นแหละ
ทั้งเสียของพร้อม
อ่าแม่นแม่นพ่อ
อืม ตอนเฮาเฮ็ดนี่โอ้ยตัวนี้บ่คักได้เปลี่ยนเฮาได้บ่เออได้
โอ้
บ่มีปัญหา
<laughs> คักแล้วแบบสิเนาะ <laughs> ก็ถือว่าโอ้คักหลายคักหลาย
อืม
ทางอันสาวมุกดาวันมาก็ถือว่าโอ้มักเด้สร้าง <laughs> ก็ถือว่าแบบว่าแบบ เอาใจใส่คักอีหลีหั้นนะ <laughs> โดย
เพิ่นจ้างเฮา
โดย
เพิ่นผู้หาเงินมามาจ้างเฮาเพิ่นก็ออกให้งานเทือนกับเฮานี่ล่ะเฮาต้องบุกบืนเอาให้มันแล้วสำเร็จไป
โดย
งานทุกตอน
<laughs> โดย
แม่นบ่
โดยแม่นแล้วพ่อ
เออถ้าแล้วตัวนี้ห้วย มีไผมาจ้างอีกเฮาไปอีกแม่
โอ
จะไป้กดงานบ่ได้
โดยโดยแม่นแล้วพ่อ
อืม
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ประตูนี้แฮงเต็กนี่มามือเดียวจะให้แล้วรถแล้ววะ
อ้อ
โอ้ยแฮงไวนี่
คนเฒ่ามันเมื่อยเนาะ
ข่อยยอมข่อย
มามื้อเดียวอยากให้แล้วเลยติ
อืม เราจะเอาเงินไปแล้วเราไปหาหมู่ใหม่อีก
โอ้ สูงสุดนี่เฮ็ดจักมื้อซะเพาะ
ใช่
ห้องน้ำนี่
ห้องน้ำนั่นปกติมันมีแต่หามือ
โอ
สี่มือห้ามื้อก็ได้
อืม
แต่อันนี้ได้จักมื้อสองมื้อครึ่ง
หาสองมือครึ่งอะไรนี่นะ
เออ ของมันเครื่องอันนี้คอยมาส้ร้างขุดหลุมไหน
โอ โอ
ถ้าคอยบ่ขุดหลุมเนี่ยโอ้ยก่อนี่น้ำมันนี่แล้วไปแล้ว
้ ยันได้มุงแล้วนี่เนาะ
เออ
นางว่า
มือบืนมันต้องได้มุ้งได้สาบมือ
เออ โดยโอ
คอย
มุงพร้อมสาบ
้
ไปเฮ็ดอยู่บ้านไงนะคอยเฮ็ดกับเมียคอยได้เพื่อนเขาขันทองนะห้องน้ำนะ
โดย โดย
ยังเต็กสองห้องมีแต่หามือ
โอ้
สองคนกับเมียได้ ติดกะโหลให้เรียบร้อย
โดย อืม โดยคักอหลีเนาะบาดนี้
นั่นก็เว้ยเราก็ รันเคยไปเฮ็ดไหนเว้ยเราก็ซื้อเอ็มร้อยให้กินคู่มือคู่มือเท่านั้นก็
<laughs>
หมอรันเคยแห้งกินเอากินเอาแล้วของพี่
โดย <laughs> โดย
พักนะวะ
ไปห้องน้ำบ่
อืมว่าห้องน้ำ
ยังก็เราเฮ็ดหมด
เฮ็ดเบิด
โดยอาสั่นกับทางลูกก็สิขอโตวกันเด้อให้ทางพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกอาสำบายดีเด้อทางพ่อโดยโดยโดย
เออเอาโชคดีโชคดี
<laughs> โดย ฮ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าว่องไวดีอ่ะทางพ่อเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเนาะ อ้า ว่องไวทันใจได้ใช้ไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะทางเฮาก็สิได้ ขอโตวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่า ให้ทางอ้ายสร้างหรือว่าทางพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะท้ายนี้สมุกดาวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะท้ายนี้เฮาก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี